สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 5 เมษายนนะคะ ตอนนี้แก้วกำลังจะเดินทางไป แก้บน <laughs> ที่หลวงพ่อโสธรนี่คือคณะเตรียมไข่นะคะ ส่วนใครที่รอแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ จะมีเลขอะไรบ้าง แต่ว่า ยังไงก็ตามอย่าคิดมากวันนี้เราเพราะหุ้นก็ปิดหลายตัว แต่ที่สำคัญวันนี้เรามีหวยลาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง 7 วันต้องซื้อเลขอะไรกันบ้างค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ในวันอาทิตย์ถ้าเป็นวันนี้แก้วแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน 2 ตัวท้ายหรือ 3 ตัวท้ายเลือกเอาที่คุณชอบ ต้องเป็นบัตรประชาชนของตัวเองนะคะ ส่วนคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครองแฟน เบอร์มือถือแฟน ระยะเวลาในการคบกับแฟนก็ได้ค่ะ หรือถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดก็ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเอง โดยเฉพาะเลขวันเดือนปีเกิด โดยการนำวันเดือนปีเกิดมาบวกรวมกันนะคะสำหรับสาวโสดหนุ่มโสดที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ให้ซื้อเลขที่บ้าน เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหน ซื้อเลขบ้านหลังนั้น ในกรณีที่คุณมี อะไรนะ บ้านหลายหลังนะคะ ลองดูกันนะคะ คนวันอังคาร ส่วนคนที่เกิดวันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว คุณลองดูว่าเงินที่เข้ามาในบัญชีของคุณล่าสุด เป็นตัวเลขที่เท่าไหร่ เท่าไหร่ คุณซื้อเลขนั้นเลย แต่ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ หรือเป็นพวกที่มีรายได้จากการว่าจ้าง ก็ลองดูว่าตอนนี้เงินเดือนเท่าไหร่ ซื้อเลขเงินเดือนตัวนั้นนะคะสำหรับคนวันพุธ ส่วนคนวันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา ปีการศึกษาที่จบ เกรดเฉลี่ยที่จบ หรือรหัสนักเรียนนักศึกษาก็ได้ แต่ถ้าคุณจำรหัสนักเรียนนักศึกษาของตัวเองไม่ได้ ก็เอาของลูกหลานก็ได้ค่ะ ส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วแนะนำให้ซื้อเลขทะเบียนรถ แต่วันนี้แก้วไม่ได้เดินทางด้วยรถตัวเองนะคะ เดินทางด้วยรถน้องสาวทะเบียนนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะซื้อเลขทะเบียนนี้ นี่นะคะนี่ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ก็ซื้อทะเบียนรถแก้วไปรถคันนี้ทะเบียนนี้นะคะ ก็ลองซื้อก็ได้ ส่วนคนเกิดวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเอง โดยการนำผลรวม เลขเบอร์มือถือที่ใช้ประจำบ่อยที่สุดมาบวกรวมกันทั้ง 10 หลักนะคะ ได้ผลเท่าไหร่ก็ซื้อเลขนั้น เดี๋ยวแก้วเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆค่ะ